สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักทุกๆท่านนะครับ วันนี้ช่องเปิดเบิ่ง ชาแนล ของเราจะพาทุกๆท่านมาเปิดประตูเพื่อดูตัวตนของคนเลือดกรุ๊ปบีกันนะครับ ว่าคนกรุ๊ปบีนั้นตัวตนที่แท้จริงของเขาจะเป็นเช่นไร และจะตรงเป๊ะกับตัวคุณเองที่มีเลือดกรุ๊ปบีหรือเพื่อนของคุณหรือแฟนของคุณที่มีเลือดกรุ๊ปบีมากน้อยสักแค่ไหน จะช้าอยู่ใยล่ะครับ เรามาเริ่มเปิดประตูดูตัวตนของคนเลือดกรุ๊ปบีกันเลยดีกว่านะครับ คนกรุ๊ปบีเป็นคนที่มีเสน่ห์เอามากๆ เพราะเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใสและรักอิสระ คำพูดคำจามักจะมีเอกลักษณ์ มีปฏิกิริยาท่วงท่าลีลาประกอบการสนทนาได้อย่างน่าฉงน และเป็นที่ดึงดูดความสนใจจากคู่สนทนาและคนรอบข้างได้เป็นอย่างดี และเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจหรือแคร์ต่อสายตาคนรอบข้างเท่าใดนัก ด้วยนิสัยที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองเป็นหลัก แต่ถ้าถึงเวลาโกรธหรือไม่พอใจขึ้นมาแล้วก็จะไม่เก็บเอาไว้ สามารถเหวี่ยงได้ทันที ไม่เห็นแก่หน้าใครทั้งสิ้น ด้วยพื้นฐานนิสัยของคนกรุ๊ปบีนั้น เป็นคนที่เด็ดเดี่ยว กล้าแสดงความคิดเห็น คิดอะไรได้เร็วกว่าคนอื่นๆ หัวไวมาก ทำเอาเพื่อนๆ หรือผู้ร่วมงานทึ่งกันเป็นทิวแถว แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมาก บางครั้งอยู่ดีๆ ก็กลายเป็นคนความรู้สึกช้าไปเลยก็มี แต่ถ้าตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตรุนแรง ก็สามารถปรับตัวเองได้ดี ปรับเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิด ให้เข้ากับสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี ออกแนวโลกสวย หัวอนุรักษ์โลกเข้าขั้นเลยเหมือนกัน คนกรุ๊ปบีมักจะมีนิสัยขี้แกล้ง ชอบแกล้งคนอื่น มีไอเดียแปลกๆที่คิดจะแกล้งเพื่อนๆได้อยู่ตลอดเวลา ถ้าแกล้งได้สำเร็จก็จะมีความสุขเอามากๆเลย ถ้าเพื่อนๆที่โดนแกล้งโกรธและบอกว่ากรุ๊ปบีผิดนะที่มาแกล้งเพื่อน แต่ถ้าคนกรุ๊ปบีคิดว่าตนเองไม่ผิด และจะไม่ยอมขอโทษเป็นอันขาด แต่ถ้าคิดว่าตนเองผิดจริง ก็จะยอมขอโทษก่อนเสมอ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็จะใจอ่อนและยอมยกโทษให้ตลอด เพราะทนความน่ารักของคนกรุ๊ปบีไม่ไหวนั่นเอง แต่เวลาที่คนกรุ๊ปบีอยากรู้เรื่องของใคร หรืออยากรู้เรื่องอะไร ก็จะทำเป็นเนียนไปนั่งใกล้ๆ และเงี่ยหูฟังอย่างสงบ เข้าข่ายชอบสอดรู้สอดเห็นไม่เบาเลยนะ คนกรุ๊ปบีชอบออกความคิดเห็นและมีไอเดียแปลกๆ เจ๋งๆ แต่คนอื่นกลับบอกว่าไม่ไหว รับไม่ได้ มันพิสดารเกินไปหน่อย ข้อดีของคนกรุ๊ปบีที่เห็นเด่นชัดก็คือ เป็นคนใจบุญสุนทานเอามากๆ ใจดีมีเมตตา ชอบทำบุญทำทาน รักสัตว์และขี้สงสาร เห็นใครลำบากชอบเข้าไปช่วยเหลืออยู่เสมอ แต่ข้อเสียของคนกรุ๊ปบีก็คือ ชอบทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด กิริยาท่าทางและหางตา ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่คนกรุ๊ปบีควรจะปรับปรุงมากที่สุด เพราะจะทำให้คนที่ได้รับการกระทำรู้สึกผิดหวังและเสียใจเป็นอย่างมาก และในเวลาที่มีเหตุการณ์อะไรชุลมุนวุ่นวายน่าปวดหัว คนกรุ๊ปบีชอบหนีไปอยู่เพียงลำพังคนเดียว และมักเป็นคนที่ชอบเก็บกด ชอบเก็บความรู้สึกกดดันเอาไว้ จนเก็บไว้ไม่ไหวก็จะระเบิดออกมาเลยทีเดียว แต่คนกรุ๊ปบีก็เป็นคนที่ชอบสร้างสีสันและเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆและคนรอบข้างอยู่ตลอด ทริปไหนมีคนกรุ๊ปบีร่วมทริปไปด้วย รับรองทริปนั้นได้หัวเราะกันจนท้องคัดท้องแข็งเลยทีเดียว แต่มักจะเป็นคนโลเล เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา กว่าจะตัดสินใจอะไรจะต้องคิดถึงวินาทีสุดท้ายถึงจะสรุปลงได้ เรียกว่าลุ้นกันจนเหนื่อยเลยทีเดียว แต่ก็เป็นคนที่ชอบคล้อยตามคนอื่นได้ง่าย เช่น เห็นเพื่อนอกหักร้องไห้ จะเข้าไปปลอบ แต่กลับไปร้องไห้ตามเพื่อนซะงั้น เล่นเอาไม่รู้ใครปลอบใครกันเลยทีเดียว คนกรุ๊ปบีเป็นคนรักข้าวรักของของตัวเองมาก ถ้าใครมาทำให้ข้าวของของคนกรุ๊ปบีเสียหายแล้วก็เตรียมตัวโดนสับเละได้เลย เวลาที่ของหายหรือหาของไม่เจอ คนกรุ๊ปบีจะชอบโวยวายเอาไว้ก่อน แบบไม่ทันหาให้ดีก็โวยวายซะแล้ว แต่บางครั้งคนกรุ๊ปบีก็เป็นคนชอบพูดจายียวนกวนโมโหคนอื่นอยู่เรื่อย แต่ที่ทำไปก็แค่แกล้งหยอกเล่น อย่าคิดมากนะ และมักเป็นคนตอบไม่ตรงคำถาม ถามเรื่องนี้ไปตอบเรื่องโน้นอะไรแบบนี้ และเวลาให้ทำอะไรที่มีสาระมักจะไม่ค่อยกล้าทำ แต่ถ้าเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็ไม่ต้องบอกเดี๋ยวจัดให้ เป็นคนที่ชอบปล่อยห้องนอนของตนเองให้ดูรกๆ ไม่ค่อยจัดข้าวจัดของในห้องของตัวเองให้เป็นระเบียบ ยิ่งรกยิ่งดี แบบว่าถ้าจัดแล้วกลัวจะหาของไม่เจอ เอากับเขาสิ ส่วนเรื่องของความรักของชาวกรุ๊ปบีนั้น จะออกแนวจริงจังกับความรักเอามากๆ เพราะถ้าตกหลุมรักปักใจผู้ใดแล้ว จะแน่วแน่ที่จะทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้มาไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ออกแนวไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาประมาณนี้เลย เรื่องของการทำงานของคนกรุ๊ปบีนั้น เป็นคนที่มุ่งมั่น เอาการเอางานเป็นที่สุด มีความมุ่งมั่นเพียรพยายามที่จะเรียนรู้และทำความเข้าใจกับงานที่ได้รับมอบหมาย มีการวางแผนในการทำงานเพื่อให้ไปถึงจุดหมายปลายทางที่วางไว้อย่างชัดเจน ส่วนในเวลาที่คนกรุ๊ปบีรู้สึกเศร้าหรือเสียใจขึ้นมาแล้วก็ไม่ต้องปลอบใจอะไรมากมาย เพียงแค่มอบของขวัญให้เล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะเป็นขนมนมเนยมาฝาก คนกรุ๊ปบีก็จะหายเศร้าได้แล้ว เป็นคนโกรธง่ายแต่หายเร็ว โกรธไม่นานพักเดียวก็ลืมหมด แค่ปล่อยให้คนกรุ๊ปบีอยู่เพียงลำพังสักพัก เดี๋ยวก็หายโกรธไปเอง แต่ช่วงอารมณ์กำลังขึ้น ห้ามไปต่อล้อต่อเถียงเป็นอันขาด เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลย คนกรุ๊ปเลือดที่เหมาะสมกับคนกรุ๊ปบีมากที่สุดก็คือกรุ๊ป AB เพราะต่างฝ่ายต่างก็เกื้อกูลซึ่งกันและกัน เป็นคู่ที่คบกันแล้วจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอๆ และอีกหนึ่งกรุ๊ปเลือดที่เหมาะสมกับคนกรุ๊ป B ก็คือเลือดกรุ๊ป A เพราะคนกรุ๊ป A จะเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ไม่ค่อยคิดอกุศลกับใคร และยิ่งถ้าได้จับคู่กับคนกรุ๊ป B ที่มีจิตใจเข้มแข็งและเป็นผู้นำแล้วก็ ชีวิตก็จะสุขโขสโมสร รักกันไปจนแก่จนเฒ่าเลยทีเดียว เป็นอย่างไรบ้างครับ หลังจากที่เราได้มีการเปิดประตูดูตัวตนของคนเลือดกรุ๊ปบีกันแล้ว ตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนครับ และได้รับรู้อะไรบ้างที่ชาวกรุ๊ปบีได้ซุกซ่อนเอาไว้เบื้องหลังของประตูตัวตนนั้น ตรงหรือไม่ตรงอย่างไร ก็แสดงความคิดเห็นมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ หากทุกท่านชื่นชอบในเนื้อหาสาระที่ทางช่องเปิดเบิ่งชาแนลของเรานำมาฝากในครั้งนี้ ช่วยกรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระอื่นๆ มาฝากทุกๆท่านในโอกาสต่อๆไปนะครับกราบขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ